เอาไปเฮ็ดลาบหมูแซ่บๆ มื้อนี้ เอ้ย ได้การ เฮาก็เอาเนื้อหมูไปลวนใส่ไฟใส่น้ำปลา แล้วเฮาก็ใส่ปลาแดก ใส่น้ำปลา บ่เคยใส่จักเทื่อดอกว่าปลาแดก <laughs> เห็นเขาใส่ก็เลยใส่ลองเบิ่ง <laughs> เอาใส่ข้าวคั่ว ผงชูรส บักเผ็ด เนี่ย ข้าวคั่วลงไปจักหน่อย แล้วก็เอาหัวหอมใส่อีกจักหน่อย เอามือดีมาถ้าแตก เอาผงชูรสจักหน่อย บักนาว ส่ำนั้นละ บ่มีหยังหลาย เอา นี่ แล้วก็คนตั๊วบัดนี้ เฮ้ย นั่น เนี่ย เนื้อหมูงามๆ นะครับนี่ ก็ใส่หัวหอมตั๊วบัดนี้ ต้นหอมลงไปจักหน่อย เนี่ย เฮ้ย หอมห่วยๆ เนี่ย นะครับ นี่ก็เป็นอาหารนะครับ เฮ็ดยามเช้า กินข้าวยามเช้า อู้ บ่มีหยังเฮ็ด ง่ายๆ ก็เฮ็ดเมนูง่ายๆ เนี่ย ชิมจักหน่อย ถ้ามันแซ่บบ่แซ่บก็ปรุงเพิ่มนะ บ่มีหยังหลาย ภาษาลาบหมูซื่อๆ นี่ แล้วก็ใส่น้ำปลาจักหน่อย มันบ่เค็ม เอา คนไปคนมาแล้วก็ซิมเบิ่งอยู่นั่นล่ะ <laughs> ซิมบ่แซ่บก็บ่เอาขึ้นจักเทื่อดอก บางเทื่อมันแซ่บนะ ตั๋วซิมซื่อๆ ก็มี <laughs> จนว่าเบิดเคิ่งหม้อแล้วจั่งตักเสิร์ฟ <laughs> เอา เสิร์ฟได้บัดนี้ เนี่ย เฮ้ย นี่ เฮ้ย ลาบหมูแซ่บๆ นั่นกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เฮ้ย หลังจากเคยไปซื้อเขา <laughs> ลาบหมูใส่น้ำตาล <laughs> กินคำไปคำเดียว โอ้ย ว่าซั่น <laughs> หวานอ้อยต้อย <laughs> ลาบหมูบ้านใดใส่น้ำตาล เฮ็ดขายอยู่ <laughs> บ่สมจักหน่อย เครียดก็เลย <laughs> มาซื้อเอง มาเฮ็ดเองแหม <laughs> เนี่ย เอ้ย ปั้นข้าวคำใหญ่ๆ หยิกกลางเนี่ย <laughs> เฮ็ดมันเป็นคือซ้อนนี่ล่ะ แล้วก็กวาดเลยบัดนี้นะ โป้แนบ ปื๊ย เนี่ย <laughs> บ่แม่นซ้อนตัก <laughs> เอา เฮ็ดเวียก <laughs> แซ่บหลาย มา <laughs> เฮ็ดเวียกว่าซั่นเนี่ย <laughs> โอ้ย จะมาตัดส่วนออก <laughs> แซ่บ นั่น โอ้ย เอาคำใหญ่ๆ กับหมูเนาะ โอ้ย ไปซั่งใดเนาะ นุ่มตั๊ว ดูท็อปนิว อ่ะ เหงื่อแตก เหงื่อแตกออก เอาจังซั่นละ เอาจักคำก่อน เอาฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ กะยังมีอีกหลายตอนที่นำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกัน ฮู้ ลิ้นพันกัน เอาเฮ็ดเวียก